ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน
ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุจินต์ เลาเลิศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย คุณวุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 29 หมู่ที่ 8 ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแคน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 1 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสวายวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน
การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ มีผลการเรียนรู้ต่ำกว่าที่สถานศึกษากำหนดไว้ เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด จึงจำเป็นต้องพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผู้สอนเห็นว่าการจัดการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่เหมาะสมต่อการเรียนในศตวรรษที่ 21 ที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาทักษะดังกล่าว คือการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ผ่านการทำกิจกรรม 5 ขั้นตอน กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ผ่านการทำกิจกรรม 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล ขั้นที่ 2 ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังจากการปฏิบัติ ขั้นที่ 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ และขั้นที่ 5 ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการ สังคมและจิตสาธารณะ การจัดการเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม 5 ขั้นตอน เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถถักทอความรู้ ทักษะกระบวนการ และค่านิยมอย่างกลมกลืน โดยไม่ยึดติดกับเนื้อหาวิชา สามารถแสวงหาข้อมูล เพื่อวิเคราะห์ สังเคราะห์ เป็นความรู้ที่เป็นหลักการ แล้วนำหลักการที่ได้ไปประยุกต์ใช้สร้างผลงาน ใช้สร้างนวัตกรรม ที่นำไปใช้ประโยชน์กับชุมชน การประเมินกำกับตนเอง และประเมินผลที่เป็นผลที่เป็นคุณค่าต่อสังคม วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ทราบถึงมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ที่จะใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ 2. ศึกษาสภาพปัญหาเกี่ยวกับการเรียนเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ เพื่อออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน 3. เลือกและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ซึ่งเป็นเนื้อหาหนึ่งของอัตราส่วนตรีโกณมิติ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ผ่านการทำกิจกรรม 5 ขั้นตอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นที่ 1 ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล นักเรียนแต่ละกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการไปสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ แล้วเขียนลงในกระดาษชาร์ต จากนั้นร่วมกันออกแบบนวัตกรรมของกลุ่มตนเอง ที่สามารถหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ซึ่งนวัตกรรมนั้นจะต้องสามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในเรื่องของการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ ขั้นที่ 2 ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอแนวคิด การสร้างนวัตกรรมที่ได้มีการปรับแก้จนสมบูรณ์ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนานวัตกรรมให้กับนักเรียนกลุ่มอื่น ๆ ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ นักเรียนดำเนินการทดสอบนวัตกรรมตามวิธีการที่ออกแบบไว้ และบันทึกผลการทดสอบนวัตกรรมลงในใบกิจกรรม ขั้นที่ 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอนวัตกรรม นาฬิกาตรีโกณ โดยการบรรยายและนำเสนอนวัตกรรมหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ นักเรียนแต่ละกลุ่มประเมินผลงานของกลุ่มตนเอง เกี่ยวกับการนำเสนอนวัตกรรม ผลสำเร็จของนวัตกรรม และความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรม 4. ตรวจสอบคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยมีคณะครูคอยให้คำแนะนำในการปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ 5. ปรับปรุงแผนการสอนและนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 โดยมีคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เข้าร่วมสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 6. ปรับปรุงแผนและนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step 7. หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ จากนั้นครูนำผลไปวิเคราะห์ พบว่าคะแนนหลังเรียนมีค่าสูงกว่าคะแนนก่อนเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 47 คน สามารถสร้างนวัตกรรมที่ใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน ในเรื่องค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ เชิงคุณภาพ ครูผู้สอนมีรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อส่งเสริมการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step แบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนคณิตศาสตร์ ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step เรื่องค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิตินาฬิกาตรีโกณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 พบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากจำนวน 12 ข้อ และอยู่ในระดับปานกลางจำนวน 3 ข้อ โดยข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุด 3 อันดับแรก ได้แก่ ข้อ 5 สถานการณ์ที่ครูนำเสนอในชั้นเรียน เข้าใจง่าย รองลงมาคือข้อ 3 การเรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอน ช่วยจดจำค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ง่าย และข้อ 7 กิจกรรมการเรียนรู้เริ่มต้นจากง่ายไปหายาก สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ